สวัสดีครับ เอฟ ซี วัด วัดที่สองนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวัด ป่าคุ้มจัดสรรวัดจัดสรรนะครับ วัดหลวงปู่นิน เป็นวัดที่สองเปิดบุญใหญ่
นี่เกี่ยวเดี๋ยวบอกว่าจะมาอยู่ดีไป
เรา อะไร
ไปนู่นเลย
อะไร
เนี่ยถ้าจะไปยืนหันแล้วเว้าเว้า
ตกเปีย
เออห้าคาห้าคาคนดอก
เออถอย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 
ฉันยากมันตก
เออแมนที่หลีแหละจะมาจอดไว้นะ
นี่กระเซียวได้นี่
เออ
ถอยถอยไปได้
ถอยถอยไปจังนิดนึงก็ได้ เอาอย่างนี้ดอกไม้เราเก็บขันเดียวก็ได้แล้วก็ใส่ซองรวมกัน เออ อันนี้มีแต่วัด วัดนี้เป็นสายวัดป่า เอาเก็บตั้งแต่ถวายวัดของสายอาจารย์ก่อน เออวัดหลวงปู่นี่เราเป็นเกจิอาจารย์ดังในอำเภอบันไพ เปิดบุญบารมี
มาเป็นนี่แบบไปถือว่ามี
มีนี่อันนี้เป็นวัดสายวัดป่าเดียวกันกับสายอาจารย์ก่อน อันนี้เข้ามาวัดนี้แต่ก่อนเราจะไปวัดบ้าน จากวัดนี้เราจะไปวัดโพกลางบ้านเกิงเลยไปวัดบ้านเมืองเพียที่จางโอ้ยวัดพระเจ้าใหญ่ผือบัง มาเอาเอาผ้าไตรเอาอันนั้นมาสังฆทานเรา สังฆทาน
ลงไปใส่จานเดียวกันก็ได้เลย เอาเอาไป ยกไปนะเขาใส่จานเดียวกันก็ได้
มามาอาจารย์สนใจ
ครับ โอ้ย บ่ได้มาดนแล้ว
พ่อคิดถึง
ครับ
มากับไผ
เอามื้อนี้พาลูกหลานคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ๋อ
มันงานวันเกิดเอ่อสิวันเกิดเขาวันนี้ผู้ขาเลยว่ามาถวายสังฆทานผ้าไตรผ้านั้นอันนี้แน่ก่อนแน่ เลยไปวัดพระอาจารย์ก่อนมากเลย
อืม
มาสายวัดป่าซะก่อน
อืม เราอยู่บ้านไหนสาวน้อยเพชรบ้านแพงไหน
บ้านแพงโกสุมนะครับ
เราอยู่บ้านแพงเลยติ
ครับผม
อ๋อผมเป็นอย่างนะฮะนี่ก็
ครับ
อ๋อ
เป็นอย่างน้อวันนี้มาล่ำก่อน
ยังมือต้องโทรศัพท์เนี่ย มือผมมีคนโทรเนี่ยบ่มีเลย
อ่าเสร็จแล้วก็เอาดอกไม้มาใส่จาน จะได้เทียนหาเหรียญที่เสร็จ
ต้องไป ลงนั่น เอามาเลย เออคุณพ่อหมอสมขวัญเจ้ โย้ยนั่งอยู่นี่แล้วอยู่วันนี่แหละ เออสาธุสาธุเจริญพรโอ้ยบ่มากินเพชรน้ำนองวันนั้นแหม่พอดีเขามอบกาตั้งหัวตะแล้ววันนึงหัน
เข้ามาเลยเข้ามา
เออมีคนมาเลี้ยงเพชรอยู่ เออแล้วเอาซั่นเนาะสาธุสาธุ
เออ ลืมลืมไปเลยวันที่สิบ
นี่ครับในครับ
ไม่มันมีแค่วันเดียวครับแต่ว่าผมยกเลิกเลย เป็นวันที่สิบแปดวันเดียวพรุ่งนี้ก็ไปแล้วโอ้ไม่ทัน
นี่มีพานอยู่นี่อยู่
แปดไม่ทัน ใช่ใช่เพราะเจ้าภาพเขาเขาเลื่อนงาน
เห็นบ่ ก็อยู่ในซอกมันก็มีพาน ปิดปิดปิดประตูเนาะเปิดแอร์
ไม่
ไม่พี่ยืมยืม
ได้อยู่หรอกถ้าวันจุดวงได้ได้อยู่
อยู่บ้านไหนเดี๋ยวนี้อยู่บ้านแพงเลยบ่
ครับผม
อยู่ในตัวบ้านแพงบ่
อยู่อำเภอสวนอยู่อยู่บ้านแพงครับ
เอาเดี๋ยวเทียนเทียน
เออเดี๋ยวผมผมทำบุญอยู่เดี๋ยวเรามา
อ๋อตะกี้วัดเขาก็ใช้ศาสตร์บ้านแพงตัวนี่
ครับแต่ผมอยู่ชัยภูมิพุ่นดอก
อยู่บ้านหยัง
ครับ อยู่อยู่อำเภอจตุรัสกับบ้านโนนจาน
อืมจตุรัสโนนจันทร์
ผมอยู่บ้านแพงครับ
เออ
อันนี้เพิ่น
เห็นตั้งแต่ใน
วัน
วัด
โทรทัศน์
เกิด
วัดกลางวัดภาษาคอนหลวงพ่อหลวงพ่อ
เออเออ
วันเกิดทั้งสองนี่ผู้
หลวงพ่อน้อง
เออ
บริหารในทีมงานผู้ขาเลยว่าให้มาทำบุญก่อนวันเกิด
อ๋อ สาธุสาธุดีแล้วดีแล้ว
โอ้ยเห็นแต่ในโทรทัศน์ <laughs> เออสาวน้อยเพชรบ้านแพงน่ะสิค่ะ
ครับเห็นแต่ในโทรทัศน์
เอ้าสายน้อยเพชรบ้านแพงกับปีเฮาก่อนบวชปีสามเก้ากับมาล่ำนี่แหละเนาะอยู่หม่องเจดีย์นี่แหละตะกี้
เออ นางเอกผู้ใดค่ะนางเอกน่ะ
นางเอกก้อยชลินีค่ะ
เออเพิ่นบ่มาสิผู้ใด
อันเทียนเทียนได้ไป
จ้า
จำทั้งผู้ที่จำได้ป่ะค่ะ
เขียนเขียนหาผู้
เออเทียน
ตอนนั้น
สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับมาล่ำอยู่หม่องเจดีย์เฮานี่แหละตอนนั้นเฮาซื้อที่
น้ำอยู่หันก็มีแม่นั่นแม่แม่น้ำ
ค่ะค่ะค่ะ
ปีสามเจ็ดซื้อที่ปีสามเก้าขอดโบสถ์ไหม
อยู่ถึงว่าเอาน้ำใส่
ผมเขียน
ไอ้ไอ้เทียนเอามาไปล่ะเทียนมีบ่เทียนเหลี่ยมน้อยอยู่ในหันมีบ่นั่น
แต่ว่าสิว่าแม่นซุ่มรุ่นนี้แหละเด้ซุ่มรุ่นใหญ่พุ่นเด้เนาะ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
รุ่นพ่อกับแม่
แม่น
รุ่นพ่อ
แล้วครับ
อยู่ค่ะ
กับแม่
เออ
เออ
เอามาล่ำนี่แล้วล่ะ
เทียน
สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับอีหยังนั่นล่ะสองคณะตัว
เออมาใส่เนี่ยมาใส่
เบิ่งดีดีตัว
อืมสองคณะกับ
เออ
ใหญ่กับหมอลำเชนกับหมอลำเพ่งตัว
ขอขออนุญาตหยิบน้ำเลยเจ้าค่ะ
ได้เอาเลย
หลายปีแล้วเนาะอาจารย์เราเนี่ยเนาะ
สามเก้าพอบวชสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาล่ำอยู่นี่
ครับ ว่าจนฮอดครบรอบสามสิบเก้าปีเป็นเพิ่นพวกนี้เขาก็เขาก็ใหญ่
สามเก้า
เออ
เกิดแล้วมั้งเกิดไป
หกเกิดสองหกครับ
เกิดสองหกครับ
เออเกิดแล้ว
อืม นี่ก็เลยมื้อนี้เลยสิแล่นแล่นทำบุญก่อน
ก็ยังได้เว้าอยู่มื้อนี้มอบการตั้งเจ้าวาดโอ้ข่อยเป็นผู้ซอยเจ้าวาดตั้งปีสามเจ็ดจนฮอดมื้อนี้มันยี่สิบแปดปีตั้งแต่เป็นผู้ซอยเจ้าวาด <laughs> มาเป็นเจ้าวาดปีสี่แปด
เออเอาใส่ใส่แล้วก็ ให้พระอาจารย์ผ้า ว่าเลย
ได้คุยกันก่อนเฝ้าไปยังเลย
นั่น เก้าวัดวันนี้อาจารย์
อี
<laughs> มายามใด
เดี๋ยวอยู่บ้านแพงเนาะ
เออเอาอาจารย์ถามเลย
อ๋อ โอ้มันถ่ายรูปแล้วมันเสียหายเลยนั่งมาง่ายโพด
เออ เออถ่าย ถ่ายรูปทำบุญมาเป็นหยังดอกอาจารย์เปิดบุญให้
เนาะ บางทีรูปออกไปมันจะเสียหาย
เปิดเปิดบุญให้ลูกให้หลาน
ต้องต้องต้องบอกนะช่างภาพต้องบอกนะเตือนเลย
ครับ เดี๋ยวสิว่าบ่สำรวมเนี่ยเนาะอาจารย์เนาะคู่มือนี่มันภาพ
ไอ้มันเสียหายตัว
แม่นแม่น
พจน์
คนผู้เขาจ้องสิทำลายเขาก็มี
ครับ ตามมันผู้เขาบ่ดวงตาเขาบ่เห็นถ้ำดอกอาจารย์หมู่นั้น มีตั้งแต่นั่นอย่างเดียว โอ้ยลืมไปแล้วว่าเอาเอายามาถวายพระอาจารย์พะนะว่า
อ่า
พอดีตัวก็ลืมตัว
อาจารย์สนชัยนั่งข้างบนก็ได้เด้
ครับครับบ่เป็นหยังอาจารย์บ่เป็นหยัง
อันนี้เป็นโยมนับถือกันเวลาเพิ่นมีงานหยังก็มาหาประจำนานๆแล้วล่ะแต่สมัยเพิ่นไปสร้างโบสถ์บ้านหนองเต่า
เออ
หนองตับเต่าเนาะ
อืม
แต่ก่อนมีนายอำเภอผู้หนึ่งเพิ่นมาเป็นนายอำเภอบ้านไผ่นี่ก็สนิทกันอยู่ ชื่อนายสมศักดิ์ศรีตระกูลเป็นคนบ้านแพง นามคุณศรีตระกูลมีบ่อยู่บ้านแพง
คุ้นๆอยู่ครับ
โอ้ก็บ้านแพงนั่นล่ะเพิ่นก็อยู่บ้านแพงนั่นน่ะ
แพงสายมูไง
เออนายอำเภอเพิ่นชื่อสมศักดิ์
พัน พัน พันกว่าหลังคาเรือน
เออนั่นน่ะ นายสมศักดิ์ศรีตระกูลมาเป็นนายอำเภอบ้านไผ่
ครับ
ตอนนั้นหลวงพ่อสมัยนายสมศักดิ์นี่หลวงพ่อเป็นเจ้าคณะตำบลละมั้ง มันเป็นเลขาสงฆ์มันโดนเติบเลยที่ว่า
ครับ
สมศักดิ์ศรีตระกูล แล้วก็มีเดี๋ยวนี้มีนายทหารคนหนึ่งซึ่งมาอยู่หมู่บ้านกับอาจารย์สนชัยแต่นามสกุลสมบูรณ์
เอา เอาไว้ให้โจ ครับ
จากว่านามสกุลสมบูรณ์อยู่บ้านแพง
มีครับ
อืมไปไปเที่ยวมาหาเรื่อยอยู่
เกิด เออ
เราเป็นทหาร
ที่จะเกิดแล้วคุณสมบูรณ์
พอเราอายุเก้าสิบเจ็ดปีได้แล้ววะยังยังอยู่
พู้นแหล้ว
ครับ
ข้างข้าง
มาหาเรื่อยอยู่ คนบ้านแพง
ขอถ่ายรูป
แล้วก็มี
การยามเพิ่นถวาย
ครูมาสอนอยู่วิทยาลัยการอาชีพชื่อหยังล่ะชื่อใช่ใช่หยังชื่อหยัง คนบ้านแพงนะวิทยาลัยการอาชีพไหมอาจารย์สนใจ สิมีครู่หนึ่งอยู่อยู่บ้านแพงแล้วครู่วิศิษฐ์นี่อยู่เอ่ออยู่บ้าน
ผู้ขาเพิ่นบ่ได้
เขาเอิ้นนี่หยังล่ะตำบล หัวขวางเนี่ยเขาเอิ้นบ้านนี่หยังก่อนก่อนจะฮอดก่อนจะฮอดบ้านแก้งน่ะเขาเอิ้นบ้านหยังก่อน
ขวาไหล่ติ หัวขวาคือขวาไหล่
บ่หัวขวา
บ้านหัว บ้านหัวขวา
เออ
ขวางขวาง
บ่บ่มันจะเอิ้นเอิ้นบ้านเนี่ยบ้านทาก่อนบ่
ฟังฟังใดครับ
ฟังทั้งทั้งทั้งออกไปฝากที่ทั้งฟังโกสุมพุ่นฟังคนละฟังกับลิงอ่ะ
ทาสง
คนละฝั่งกับลิงบ้าน เอ้ยบ้านอิหยังเกาะบ้านแจ้งแจบ้าน
บ้านแจ้งบ้านแจ้ง
บ้านแจ้ง
เดี๋ยวเด้อ บ้านแจ้งว่าแม่นบ้านยังต่อมาอีกเนี่ยยังมองคู่เนี่ยยังมองคู่เอื้อประธานเขาเนี่ย เลยจากเลยสะพานเลยสะพานซี่ไปน้อยหนึ่งแล้วมันเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนี่เลี้ยวซ้ายไปบ้านแรกเนี่ยไม่เบิ่นเนี่ยเอิ้นบ้านเนี่ยบ้าน บ้านจันทร์พิศรีหรืออยู่บ้านนี่แหละ
อ๋อ
บ้านทาบ่ของหยัง
ทาสองค้อนติ
บ่ว่าทาสองข้อนว่าทาสองข้อนอืมนั่นสิคิดจังซี่แหละเดี๋ยวนี้บ่คือเก่าเทศก็วนวนไปวนมาแล้วเดี๋ยวนี้บ่แม่นธรรมดาแล้ว
บ่แม่น
ขึ้นยากยากเดี๋ยวนี้ เอ้าบ้านหยังล่ะนะ แม่เราเสียวังหนึ่งหันพอเราก็มาอยู่น้ำอยู่ด้วยกัน
อันขวามืออยู่บ้านแห่ใต้เนาะอันขวามืออยู่เด่นบ้านแห่ใต้
บ่บ่ทั้งขวามือทั้งหมดทั้งนี้แม่ทั้งซ้ายมือเอานี่ใต้
บ่ซั่น ผมนึกว่าบ้าน ลิ้นลิ้นบ้านลิ้นซองบ่
ไอ้ลิ้นซองมันบ้านสีสุขมันอยู่ทั้งฝั่งพี่ฝั่งทั้งทั้งทั้งบุงพี่
เออบ้านลิ้นซองบ้านศรีสุข ครับ
ก่อนฮอดบ้านแจ้งเด้
เออก็ทำมันแจ้ง บ้านแจ้งโกสุมเนี่ยมันบ้านแจ้งนี่ก็นอนบ้านแจ้งไหมเอิ้นบ้านหยังเหรอ
บัวน้ำ
แจ้งทางาม
ทางงามทางงามเออใช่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 
บ่เอาโลด
อืม
บ้านทางงาม
อืมบ้านแจ้งทางาม
คนโกสุมเรามันอยู่นี่มาหาเรื่อยอยู่
ครับ
ผู้วิสิต ที่ไปใส่ต่อได้เลยเก้าวัดอ่ะ
คือคือก็สิไปจบอยู่พระธาตุเก้าชั้น
อ๋อ
ครับมื้อนี้ก็เป็นวันเกิดของทั้งสองเขาเขาร่วมธุรกิจนำกันอาจารย์
อ๋อเหรอ
อันนี้เขาสิออกเครื่องเสียงของให้สาวน้อย
อืมสาวน้อยเพชรบ้าน
อันนั้นผู้บริหารก็เลยว่ามันเฮ็ดผู้เดียวนำกันหมดบ่ได้ต้องแบ่งกันควบคุมผู้นี้ก็ มันก็ควบคุมอีกทั้งเครื่องเสียงทั้งแสงสีเสียง
ชัยภูมิจ้ะ
อันนี้เขาอยู่ชัยภูมิ
อืม
บัดนี้ผู้นี้เพิ่นขายรถแห่ให้นั่นกำลังดังมาแรงลำไปเขาไอ้เต้ยเสด็จน่ะ
อืม
รถแห่เต้ยเสด็จน่ะ
อืม
บัดนี้เขาเป็นของผู้นี้แต่ก่อนบัดนี้ผู้นี้ขายผู้นี้แล้วบัดนี้
ยองบางอ่ะบ่ใส่หก
บ่บ่
ครับมียองบางมีชอช้างครับ
ช่อช้าง เออ
ครับ
ยังก็ว่ายองบาง
ก็เลยว่าวันเกิดแล้วแล้วก็ให้มาทำบุญเปิดธุรกิจให้มัน
แต่ก่อนน่ะไปบวชหน้าไอ้บวชหน้ามันผู้เหล็กนั่นน่ะเวลาไปบวชหน้าผู้เหล็กก็มีแต่แถวยองบางนั่นจ้ะ
นั่น
ครับ
อืม
โอ้ยนั่งอยู่ในโบสถ์ตึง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 
ครับสดมันดีมากครับ
อันนี้คือกันแล้วกันบ่ปิดบ่ปิดกระจกนี่แตกเลยแล้วนะ
ยังว่า
เออ
อยู่ผู้เหล็กนะบวชหน้าผู้เหล็ก
โอ้กระจกแตกเป็นตำนานหลายเด้เนี่ยกันเนี่ยจะเฮ็ดจั่งใดล่ะฮะ
โอ้นี่ตัวเขาว่า
แต่อยู่เฮียนอาจารย์ก็สอบเมื่อวานหัวแต่แล้ว
มามามา
ติ
แม่น
เขาว่าใคร
อืม
ห้องน้ำแม่อยู่ชั้นบนห้องน้ำ
ใครใครบ่
แม
ห้องแม่ไหม
อันนั้นคว้าอ่อก
ใครบ่บอน
กระเบื้องเพชร
กระเบื้องถูผนังนั้นคว้าออก
มันแม่นคนเขาว่า
กระเบื้อง
มามา
เออ
โอ้ยอันนายนิ้วบวชนั่นเด้
เมื่อเช้าเว้าเว้าหาโยมจงโยมมานี่เห็นบ่เว้าหาไผว่าอะไรต้องมา
อืม
พอดี
โยมแดงมาเมื่อเช้านี่
อ๋อ
หลวง
ครับ
ค่ะ
ตาก็เลยบอกกับเราเรามาเลี้ยงเพลกับพวกอโกเขาเนี่ย
จ้า
เอามาเลี้ยงเพลหาวรวุฒิ
อ๋อค่ะ
มาเลี้ยงเช้ามาเลี้ยงเช้า เลยบอกว่าไปแวะโยมจงโยซั่นดอก นะเข้ามาขอทางแป๊บนึงอันนี้โยมนับถือกันเขาค้ำวัดเฮ็ดอาหาร
จ้า
ครับ
ให้ตลอดมามา
เข้าไปเลย
เอาเชิญเลยครับเชิญเลย
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะพอเขาคุยกันจังหน่อยแน่เห็นว่านั่นจังหน่อย
ใส่เวลาเด้อาจารย์
อาสาธุโชคดี นะ
ใส่เวลาเด้
แน่
<laughs>
มาหาหลวงพ่อท้องไว้ว่าไดคุยกันว่า
เนาะบุญแลนบุญแลนเนาะ
คันถือกันเราคุยน้ำเนี่ยกันบ่เข่าท่าเราเอ้ยไรหนีเลยเด้เนาะเอาสาธุขอบคุณหลาย
แม่นอีหลีนั่นล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นอีหลีนั่นล่ะ
ขอลาเลยนะ
ได้ได้สาธุโชคดี
พาแม่ออกไปธุระ
เออคอยอยู่หรอกเนาะ
จ้า
นี่ยังก็บอกหลวงตาเด้อ
โอ้ย ย่านบ่ทันแหมจ้า
เออสาธุสาธุโชคดี
แต่ว่าบ่ได้มาหาอาจารย์ดลอีหลีนั่นล่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็ได้
ว่ากันว่าแม่นเด้เอาอาจารย์ท่านใช้หูตัวกันบ่เขา
แต่จังหวะน่ะ
คุยบ่เข้ากันไรหนีได้เด้อยู่นี่อ่า
<laughs> แม่นแม่นแม่น
คุยเข้ากันคุยน้ำอยู่
แม่นอยู่
คุยบ่เข้ากันไรหนีเลยธรรมดา
อืม ก็ฝากลูกหลานนี่ล่ะดึงบารมีซอยเขา
ไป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 บ่มากก็ได้จังซี่ตัวได้ไวเป็นหยังเนี่ย
ขอบารมีกับพระอาจารย์นี่ล่ะ
ขอบารมีน้ำหลวงพ่อนี่แหละ
ขอพระบารมีให้ลูกให้หลานนี่ล่ะก็ไปหา
เออ
คันบ่แม่นลูกแม่นหลานก็บ่พามาอีกเด้นี่ก็ได้ เออ
เอาจับไว้เอา
อาจับเออ
จับไว้เด้อ
ขออนุญาตเด้ออาจารย์เด้อผู้ขานั่งอยู่ทางนี้
หา หา
ได้มาตามมา
เออ
ไอ้ พวกกระตั้ง
เอามาตามหลวงตาเอาสาธุ เอาไหว้ เอาตามเลย
อ่า
นะโมตัสสะ
จับขวดยาขึ้นเอาจับขวดยาขึ้น
ยังพูด
อืมเอาจับ
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
พุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยาม
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
ของมันเป็นสังฆทาน
ของมันเป็นสังฆทาน
ด้วยบริวาร
พร้อมทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
เพื่ออุทิศส่วนกุศล
เพื่ออุทิศส่วนกุศล
ไปให้แก่ปิยชนทั้งหลาย
ไปให้แก่ปิยชนทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอจงได้รับส่วนบุญ
ขอจงได้รับส่วนบุญ
แห่งผลทานนี้
แห่งผลทานนี้
ตามเจตนาประสงค์
ตามเจตนาประสงค์
และอีกส่วนหนึ่ง
และอีกส่วนหนึ่ง
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงมีแต่ความสุข
จงมีแต่ความสุข ความเจริญ
ปราศจากทุกโศกโรคภัย
ปราศจากทุกโศกโรคภัย
สุขกายสุขใจ
มีความสุขกายสุขใจ
ตลอดกาลนาน
ตลอดกาลนานเทอญสาธุ
ถวาย
อ่า
ได้ได้ได้ อันนี้อยืใช่พุ่มเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ โชคดีนะ ได้เลยนะ ได้สาธุ อ่าเตรียมรับพรนะที่นี่
ทำได้ลูก
ถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยว
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติ
ตอนนี้ก็เป็นวัดที่สองของบอสโจกับเสียนนท์ ที่วัด คุ้มจัดสรรอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นพระอาจารย์บัวทองเป็น เกจิอาจารย์ ในอำเภอบ้านไผ่
มณิโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ยัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจังรัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยาเตชะสาอติเลกะวัสสะสตังคีวตุทีคายุโกโหตุอโรโคโหตุสุขิโตโหตุ อายุวันโนสุขังพลัง
อรหังสัมมา สัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สาวา
โตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
สาธุสาธุ เอาหันหน้ามาหันหน้ามาถ่ายรูปให้เพิ่นนะหันหน้ามา
นั่งดีเลย
หันหน้ามา
มาพี่ได้ยังมาพี่กัน
อืม ขอ ขอความเมตตาเป็นบารมีถ่ายรูปกับรูปกับพระอาจารย์
เดี๋ยวครับพอดีผมอ๋อเหรอแม่
ถ่ายสองคนก็ได้ เราได้
อย่าไปไกลไปดูดเอาบารมีอาจารย์นะโจเอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ห่างกันแล้ว
แคบกันที่เป็นอย่างไรออกไป
ไอ้นนท์
อืม
เออ
โจไปดูดเอาบารมีอาจารย์เนี่ยโจนั่นอย่าไปใกล้เนี่ย
กล้องใดก้อน
หนึ่งสอง